The Best in You ตั้งใจเสนอ บทที่ 21 คำถามและคำตอบ วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มอย่างรวดเร็ว หลังจากที่พอลีอานารีบเดินลงมาจากเนินเขาที่ตั้งของบ้านเพนเดนตัน ครึ่งทางจะกลับไปถึงบ้านของเธอ เธอได้พบเข้ากับแนนซี่ที่นั่น แนนซี่มาพร้อมกับร่มคันหนึ่งในมือ หากแต่เมฆฝนที่ตั้งเขากลับคล้อยเคลื่อนไปไกล ก่อนที่จะปล่อยเม็ดฝนให้พรำลงมา สงสัยมันจะลอยไปอีกทางแล้วล่ะค่ะ แนนซี่พูดขึ้นเมื่อมองไปยังท้องฟ้าที่ท่าทางว่าฝนเกือบจะตกอยู่รอมร่อ ดิฉันไม่คิดว่าฝนจะตกหรอกค่ะ แต่คุณพอลีเธออยากให้ดิฉันเอาร่มมาเผื่อไว้ เธอเป็นห่วงคุณหนูนะคะ เธอเป็นอะไรนะคะ พอลีอนาตาเป็นประกายถามกลับไปอย่างรวดเร็ว แนนซี่สูดลมหายใจเล็กน้อย ดูเหมือนคุณไม่ค่อยใส่ใจที่ดิฉันพูดเลยนะคะ เมื่อกี้ดิฉันพูดว่าคุณน้าเป็นห่วงคุณหนูค่ะ ค่ะ คือหนูขอโทษค่ะ ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้คุณน้าเป็นห่วง จากนั้นก็คิดว่าอาจจะเร็วเกินไปที่จะถามน้าของเธอในเรื่องนั้นตอนนี้ แต่ถึงอย่างนั้นดิฉันก็ดีใจนะคะ แนนซี่พูดขึ้น ดีใจที่น้าพอลีเป็นห่วงนะหรือคะ หนูว่านั่นไม่น่าจะใช่วิธีเล่นเกมที่ถูกเท่าไหร่เลยค่ะแนนซี่ นั่นไม่ใช่เกมนะคะคุณหนู ดิฉันหมายถึงว่าดิฉันไม่คิดมาก่อนว่าคุณผู้หญิงจะเป็นห่วงคุณหนูแบบนี้ ทำไมล่ะคะ แบบนี้ก็หมายถึงว่าคุณน้ารู้สึกกังวล ไม่ใช่หรือคะ แล้วความกังวลก็ไม่ใช่เรื่องที่ดี คือหนูคิดว่ามันเป็นความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีนะคะ เอ หรือว่าจะมีความหมายอื่นอีกคะ แนนซี่ผงกศีรษะพูดขึ้นว่า คือมันหมายความว่าคุณผู้หญิงก็มีความรู้สึกแบบคนทั่วๆไปเหมือนกันนะคะ เพราะปกติเธอจะคิดถึงแต่เรื่องของหน้าที่เท่านั้น ทำไมกันคะแนนซี่ ทำไมคุณน้าถึงได้เอาแต่คิดถึงเรื่องหน้าที่ เป็นผู้หญิงที่คิดถึงแต่เรื่องหน้าที่แบบนั้นล่ะคะ พอลลีแอนนาคิดไปถึงคำพูดของจอห์นเพนเดตันที่พูดกับเธอเมื่อครู่นี้ แนนซี่หัวเราะออกมาได้ คือเธอก็เป็นของเธอแบบนั้นค่ะ แต่ว่าเธอเปลี่ยนไปเล็กน้อยตั้งแต่ที่คุณหนูเข้ามาในบ้าน พอลลีแอนนาหัวคิ้วขมวดเข้าหากัน ในที่สุดก็ถามออกไปว่า แนนซี่คะ คือว่าคุณคิดว่าคุณน้าดีใจหรือเปล่าคะที่มีหนูอยู่ที่นี่ หรือว่าคุณน้าจะว่าอะไรหรือเปล่าคะ ถ้าหนูจะไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไป แนนซี่มองใบหน้าเล็กๆนั้นอย่างเศร้าสร้อย เธอเคยคิดว่าแม่หนูน้อยคนนี้จะถามคำถามนี้เมื่อนานมาแล้วซะอีก และถ้าเป็นอย่างนั้นตัวเธอเองคงลำบากใจที่จะต้องตอบมันออกไป แต่ตอนนี้กับการที่ผู้เป็นน้าได้ส่งให้เธอนำร่มมาให้เด็กหญิงด้วยความเป็นห่วง เธอคิดว่านี่อาจจะช่วยทำให้ดวงใจดวงน้อยๆนี้ได้รู้สึกสงบลงได้บ้างเสียที คุณน้าดีใจหรือเปล่านะหรือคะ เธอจะชอบที่คุณหนูอยู่ที่นี่หรือเปล่าอย่างนั้นหรือ แล้วเธอจะคิดถึงคุณหนูไหม ถ้าคุณหนูไม่อยู่ที่นี่นะหรือ โธ่คุณหนูคะ ดิฉันเพิ่งบอกคุณหนูไปเองว่า คุณน้าเป็นคนสั่งให้ดิฉันเอาร่มนี่มารับคุณหนู เผื่อว่าฝนอาจจะตก เพราะฝามันครึ้มมากเท่านั้นเอง แล้วยังเรื่องที่เธอให้ดิฉันขนของของคุณหนูจากห้องใต้หลังคาลงมาที่ห้องสวยข้างล่างนั่นอีกล่ะคะ นั่นยังไม่ทำให้คุณหนูไม่ลืมเรื่องที่เธอไม่ต้องการคุณหนูในตอนแรกอีกหรือ แนนซี่หยุดพูดและกลืนคำพูดช่วงท้ายนั้นไว้ก่อนพูดไปอีกทาง คือมันดูจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็จริง แต่มันแสดงให้เห็นถึงความอ่อนโยนที่เธอมีมากขึ้นค่ะ ทั้งเรื่องเจ้าแมวเหมียวเอ่ย เรื่องลูกสุนัขเอ่ย และวิธีที่เธอพูดกับดิฉันถึงเรื่องคุณ แล้วก็อีกหลายเรื่องเลยค่ะ เรื่องนี้ยังไม่เพียงพอที่จะบอกคุณหนูหรือคะ ว่าคุณน้าต้องการให้คุณหนูอยู่ที่นี่ แล้วเธอจะต้องคิดถึงคุณหนูมาก ถ้าคุณหนูไม่อยู่ เมื่อแนนซี่พูดจบ ดวงหน้าของพอลีอันนาก็เปล่งประกายสดใส ดวงตาเจิดจ้าร้องขึ้นด้วยเสียงอันเบิกบานว่า แนนซี่คะ หนูดีใจเหลือเกินค่ะ แนนซี่ หนูดีใจเหลือเกิน คุณไม่รู้หรอกว่าหนูดีใจมากแค่ไหน ที่คุณน้าต้องการหนู หนูรู้มาตลอดว่าหนูอยากจะอยู่กับคุณน้า แต่หนูไม่รู้ว่าที่จริงแล้วหนูก็อยากให้คุณน้าอยากที่จะให้หนูอยู่ด้วยเหมือนกัน เธอคิดต่อไปว่าการจะไปบอกจอห์นเพนเดตันเรื่องการตัดสินใจของเธอไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนัก เธอรู้สึกเสียใจไปกับเขาด้วย เขาเป็นคนที่น่าสงสาร และเธอรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมีความสุขนัก แล้วยังเรื่องที่เขาต้องเสียใจเพราะแม่ของเธออีก หัวใจของเธอรู้สึกปวดร้าวไปกับความคิดที่ว่า เขาจะเหงาและอ้างว้างมากเพียงใดกับการที่ไม่มีใครสักคน แต่แล้วจู่ๆเธอก็นึกขึ้นได้ และนั่นทำให้เธอรู้สึกดีใจมาก เธอรีบวิ่งกลับออกไปจากบ้านอีกครั้ง เพื่อไปที่บ้านของจอห์นเพนเดตัน เธอพบว่าเขาอยู่ในห้องสมุดทึมทึบสีเทาๆนั่น นั่งอยู่ที่เก้าอี้และมีลูกสุนัขที่ซื่อสัตย์หมอบอยู่ใกล้ๆ ว่าอย่างไรล่ะ พอลลีอันนา เธอจะมาเล่นเกมดีใจกับฉันไปตลอดชีวิตของฉันหรือไม่ เขาถามขึ้นอย่างเบาๆ ใช่ค่ะ คือว่าหนูคิดว่ามีบางอย่างที่จะทำให้คุณดีใจที่สุด ถ้าคุณได้ทำแล้วก็ กับเธอใช่ไหม เขาถามขัดจังหวะขึ้นมา ไม่ใช่ค่ะ คือ พอลลีอันนา อย่าบอกนะว่าหนูจะปฏิเสธฉัน เขาถามขึ้นด้วยเสียงขมขื่นสุดประมาณ หนูจำเป็นค่ะ คุณเพนเดนตัน คือหนูมีน้าพอลลี น้าของเธอไม่อยากให้เธอมาอยู่กับฉันงั้นหรือ คือหนูไม่ได้ถามคุณน้าค่ะ เด็กหญิงตอบและเบือนหน้าไปทางอื่น เธอไม่อยากเห็นสายตาผิดหวังของเขา โธ่เธอไม่ได้ถามเขาด้วยซ้ำ หนูทำไม่ได้จริงๆค่ะ พอลลีอันนาเสียงเศร้า คุณเห็นแล้วว่าหนูรู้โดยไม่ต้องถามเธอเลยด้วยซ้ำ คุณน้าต้องการหนู เธอต้องการให้หนูอยู่กับเธอ และหนูก็อยากที่จะอยู่กับเธอด้วย เธอยอมรับอย่างตรงไปตรงมา คุณอาจจะไม่รู้ว่าเธอดีกับหนูมากแค่ไหน แล้วหนูก็คิดจริงๆค่ะว่าเธอดีใจ เธอมีเรื่องดีใจหลายอย่างเลยล่ะค่ะ หลายอย่างที่เธอไม่เคยเป็นมาก่อน คุณเพนเดิลตันคะ หนูทิ้งคุณน้าไปไม่ได้จริงๆค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างเงียบไปหมด จะมีก็แต่เสียงปะทุของเปลวไฟในเตาผิงไฟเท่านั้นที่ทำลายความเงียบลงได้บ้าง นานทีเดียวกว่าที่ชายผู้นั้นจะเอ่ยขึ้น ไม่สินะ พอลลีอันนา ฉันเข้าใจละ เธอไม่สามารถทิ้งเขามาได้ ฉันจะไม่ถามหนูอีก คำพูดประโยคสุดท้ายช่างเบาบางจนแทบไม่ได้ยิน แต่พอลลีอานาก็ได้ยิน แต่เดี๋ยวนะคะ คุณยังไม่ได้ฟังเรื่องที่เหลือเลยค่ะ เรื่องนี้จะต้องทำให้คุณดีใจมากที่สุดแน่ๆค่ะ ไม่มีอีกแล้ว พอลลีอันนา มีค่ะ มีแน่ๆเลยค่ะ คุณบอกหนูเองว่า มืออบอุ่นของผู้หญิง แล้วก็หัวใจบริสุทธิ์ของเด็ก จะทำให้บ้านกลายเป็นบ้านที่อบอุ่น แล้วหนูก็หาเด็กคนนั้นให้คุณได้ค่ะ ไม่ใช่หนู แต่ว่าเป็นใครอีกคนค่ะ อย่างกับฉันจะรู้จักใครนอกจากเธอ เขาพูดขึ้นอย่างไม่ค่อยพอใจ แต่คุณจะดีใจค่ะ ถ้าคุณได้รู้ หนูรู้ว่าคุณใจดีมาก ลองนึกถึงเรื่องปริซึม แล้วก็ทองนั่นสิคะ แล้วก็เงินที่คุณเก็บไว้เพื่อต่างประเทศนั้นแล้ว พอลลีอันนา เขาขัดขึ้นมาด้วยเสียงอันดัง ฉันเคยบอกหนูไปแล้ว เรื่องเงินนั่นว่า ฉันไม่เคยคิดจะเก็บไว้เพื่อต่างประเทศ หรือส่งมันไปให้ใครที่ต่างประเทศ ไม่เคย เขาเชิดคางขึ้นและคิดว่านี่อาจจะทำให้เด็กหญิงตกใจและผิดหวังก็เป็นได้ แต่แล้วเขากลับได้เห็นดวงตาที่เปล่งประกายดีใจจากแม่หนูน้อยนั่น ดี ดีจังเลยค่ะ เธอร้องขึ้นปรบมือไปมา หนูดีใจที่คุณเป็นแบบนั้น คือหนูไม่ได้หมายความว่าหนูดีใจที่คนต่างประเทศจะไม่ได้รับการดูแลนะคะ แต่ว่าตอนนี้หนูแค่อดดีใจไม่ได้ที่มีใครบางคนไม่ได้อยากจะช่วยคนที่อยู่ห่างไกลเพียงอย่างเดียว เพราะว่าพวกเขามีคนต้องการเยอะมากอยู่แล้ว และหนูก็แค่ดีใจแทนจิมมี่บีนเท่านั้นเองค่ะ ตอนนี้หนูรู้แล้วว่าคุณจะรับเขาไว้ รับใครไว้ จิมมี่บีนค่ะ เขาเป็นเด็กค่ะ แล้วเขาจะต้องดีใจมากแน่ๆเลยค่ะ เมื่ออาทิตย์ก่อนหนูต้องไปบอกเขาว่า แม้แต่คุณผู้ช่วยของหนูที่อยู่ห่างไกลออกไปทางตะวันตก ก็ไม่ต้องการเขา หนูรู้ว่าเขาผิดหวังมาก แต่ตอนนี้ถ้าเขารู้เรื่องนี้ เขาจะต้องดีใจมากแน่ๆเลยค่ะ เขาจะอะไรนะ คือฉันไม่ได้ เขาพูดขึ้นห้วนๆ พอลลีอันนา นี่มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนะ คุณหมายความว่า คุณก็ไม่ต้องการเขาไว้หรือคะ ใช่ ฉันหมายถึงอย่างนั้น แต่เขาเป็นเด็กที่น่ารักมากเลยนะคะ พอลลีอานาพูดอย่างงุนงง ตอนนี้หน้าของเธอเกือบจะร้องไห้อยู่แล้ว แล้วคุณก็จะไม่ต้องรู้สึกโดดเดี่ยว ถ้ามีจิมมี่อยู่ใกล้ๆ ฉันเข้าใจเรื่องนั้น เขาพูดขึ้น เพียงแต่ฉันคิดว่าฉันอยากอยู่อย่างโดดเดี่ยวมากกว่า และจู่ๆพอลลีอานาก็นึกขึ้นได้ถึงเรื่องที่แนนซี่เคยเล่าให้เธอฟัง เธอเชิดหน้าขึ้น พูดอย่างออกจะเสียใจอยู่ไม่น้อยว่า บางทีคุณอาจจะคิดว่าการได้อยู่กับเด็กชายตัวเล็กๆ คงไม่ดีไปกว่าการได้อยู่กับโครงกระดูกที่คุณเก็บเอาไว้ที่ไหนสักที่ก็เป็นได้ โครงกระดูก ใช่ค่ะ แนนซี่บอกหนูครั้งหนึ่ง ว่าคุณอาจจะเก็บไว้ที่ตู้เสื้อผ้าก็เป็นได้ ว่าไงนะ จู่ๆเขาก็เอนหลังลงไปกับพนักเก้าอี้ แล้วก็หัวเราะขึ้นมาด้วยเสียงอันดัง ดังซะจนทำให้พอลลีอันนาเริ่มกลัวและร้องไห้ออกมา พอเขาเห็นเช่นนั้นก็รีบนั่งตัวตรงขึ้นมา หน้าซีดเผือด พูดขึ้นอย่างอ่อนโยนว่า พอลลีอันนา ฉันคิดว่าที่จริงหนูพูดถูกทีเดียว และมันจริงยิ่งกว่าจริงซะอีก ที่จริงแล้วฉันรู้ว่าการได้อยู่กับเด็กชายตัวเล็กๆ ย่อมจะดีกว่า ดีกว่าการมีโครงกระดูกในตู้เสื้อผ้าแน่ๆ เพียงแต่บางครั้งคนเราก็ไม่กล้ามากพอที่จะแลกเปลี่ยน เพราะมัวแต่ยึดติดอยู่กับโครงกระดูกของเราเอง พอลลีอันนา บางทีหนูอาจจะเล่าเกี่ยวกับเด็กชายตัวน้อยนั่นให้ฉันมากขึ้นอีกสักหน่อย จากนั้นพอลลีอันนาก็เล่าเรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับจิมมี่บีนให้เขาฟัง อาจเป็นเพราะการหัวเราะนั้นก็เป็นได้ หรืออาจจะเป็นเพราะเรื่องราวอันน่าสงสารของจิมมี่บีน ที่พอลลีอันนาได้เล่าให้เขาฟัง ที่เปลี่ยนบรรยากาศที่กดดันเมื่อครู่ให้จางหายไป และทำให้หัวใจที่แข็งกระด้างของชายชราอ่อนไหวลงไปอย่างประหลาด วันนั้นพอลลีอันนากลับบ้านไปพร้อมกับคำเชิญชวน ให้เธอพาจิมมี่มากับเธอด้วยในวันเสาร์หน้าที่จะมาถึงนี้ หนูดีใจมากเลยค่ะ หนูเชื่อว่าคุณจะต้องชอบเขาแน่ๆ หนูแค่อยากให้จิมมี่มีบ้านอยู่ ได้อยู่กับใครสักคนที่ต้องการเขาจริงๆ พอลลีอันนาเอ่ยลาด้วยความเบิกบานใจ
กดไลค์ กดแชร์กันได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ